ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
EP ที่
78
เท่าไหร่
78
378จ้ะ378
<laughs> จัดพวกเข้าเลยเข่งเลย
จัดบ่เข้าก็ต้องเอาน้ำสีด น้ำสีดแล้วเคาะเข้าเนาะพ่อเนาะ ปัดมันคือ จิบ่ได้เหลามาเหลาออกอีกบ่พ่อ
ว่าเราหรอก
เส้นใหญ่เนาะ เส้นใหญ่คือยี่ทนเนาะพ่อเนาะหนูว่า น่าจะทนทานดีนะเส้นใหญ่
แค่ สานได้ก็ดีละ
เออเส้นใหญ่ดี คือยี่ทนทานดี เนาะ
เส้นแข็งเส้นใหญ่มันก็ อันอ่อนก็แห้งก็ขาดง่าย หมดทนละ เส้นใหญ่แข็งดี สานได้ดี <laughs>
สวยงามมากเลยค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะพี่น้องโอ้ยงามค่ะก้นตะกร้าก็งามค่ะพี่น้องเบิ้ง สวยเลิศเลยค่ะ ฝีมือของคุณพ่อค่ะ คุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคูมพันธ์ตุลากันค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 378 แล้วค่ะ คูมพันธ์อัดคลิปแล้วประมาณ 3 นาทีกว่าๆก็พอแล้วค่ะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคูมพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะคูมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ทำงานประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ สู้ๆนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ